มิกกี้ มิกกี้ในตอนนี้นี่ช่างเป็นคนไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำจริงๆ ไม่รู้จักประมาณตนเอาซะเลย ปกติขโมยทองเงินของมีค่าก็ว่าแย่แล้ว แต่คราวนี้เขากล้าถึงขั้นไปยุ่งกับเมียของคนอื่น จนโดนเจ้าของตามไล่ล่าหมายเอาชีวิต แต่แทนที่จะสำนึกผิด เขากลับพลิกสถานการณ์ได้หลายครั้ง จนกลายเป็นคนระดับตำนาน แต่ตำนานคนนี้กลับไม่มีชื่อเรียกเท่ๆเลย คนทั่วไปเรียกเขาว่าไอ้หนูมิกกี้ อย่างไรก็ตามในวงการนี้ ชื่อเสียงของเขาถือว่าดังกระฉ่อนไม่น้อย แต่ถ้าเทียบกับแก๊งมาเฟียตัวจริง เขายังห่างชั้นอยู่อีกไกล เรื่องต้องย้อนกลับไปเมื่อสามวันก่อน หลังจากคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ มิกกี้ตัดสินใจลุยงานใหญ่ เขาวางแผนบุกเข้าไปยังรังลับ แหล่งค้าอาวุธเถื่อนของเจ้าพ่อมาเฟียเทมโป เพื่อขโมยของมีค่า คิดแล้วก็ลงมือทำนี่คือหลักการใช้ชีวิตของเขา อาศัยจังหวะที่อีกฝ่ายเผลอ เขาลอบเข้าไปกวาดเงินสดใส่กระสอบเต็มอัตรา ก่อนจะเตรียมเผ่นหนี ทันทีที่สตาร์ทรถ มุมปากของมิกกี้ยกขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่ด้วยความสะใจ พูดง่ายๆคือ ทุกอย่างราบรื่นเกินกว่าที่เขาคาดไว้มาก แต่แล้ว ขณะที่เขากำลังจะออกจากอาณาเขตของเจ้าพ่อ รถคันหนึ่งก็พุ่ง เข้าชนจากด้านข้างอย่างไม่ทันตั้งตัว แรงชนเต็มๆทำให้รถพังยับเยิน เมื่อมิกกี้ฟื้นจากอาการสลบ สิ่งแรกที่ได้กลิ่นคือกลิ่นน้ำมันฉุนจนแทบหายใจไม่ออก เขารีบพยายามสตาร์ทรถอีกครั้ง แต่ไม่คาดคิดว่า เสียงเครื่องยนต์จะดึงดูดลูกน้องของเทมโปเข้ามา พวกมันกราดยิงใส่รถราวกับห่าฝน หลังเสียงปืนดังสนั่นไปพักใหญ่ รถที่มิกกี้นั่งอยู่ก็ระเบิดขึ้นทันที เปลวไฟลุกโชนอย่างรุนแรง ลูกน้องพวกนั้นต่างคิดว่ามิกกี้ตายไปพร้อมกองเพลิงแล้ว แต่ในวินาทีถัดมาเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ลูกน้องคนหนึ่งยืนนิ่งด้วยความตกใจสุดขีด ตามสัญชาตญาณ เขาลั่นไกไม่ยั้ง แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าปืนจะดันขัดลำ ถูกจังหวะพอดีในช่วงคับขัน มิกกี้พยายามอย่างยากลำบากกว่าจะลุกขึ้นจากพื้นได้ แล้วโซซัดโซเซเดินเข้าไปหาลูกน้องคนนั้น แต่เขาไม่ได้คิดจะฆ่าแค่ยิงขู่เท่านั้น เขายิงลงพื้นใกล้เท้าของอีกฝ่ายติดต่อกันสามนัด ลูกน้องคนนั้นตกใจสุดขีดกลิ้งคลานหนีไปอย่างทุลักทุเล มิกกี้ไม่ตามต่อแต่หันกลับมา มุ่งหน้าไปที่รถคันหนึ่ง ที่เพิ่งชนเขาหวังจะเปลี่ยนรถแล้วหนีต่อ แต่พอเปิดประตูรถคนขับที่เดิมทีหมดสติอยู่ กลับฟื้นขึ้นมาทันทีและเหวี่ยงหมัดใส่เขา หลังจากต่อสู้กันอย่างดุเดือดพักหนึ่ง มิกกี้ถึงจะควบคุมตัวคนขับไว้ได้ แต่ในจังหวะนั้นเองลูกน้องคนอื่นก็ไล่ตามมาถึง มิกกี้รู้ทันทีว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้ว จึงเหยียบคันเร่งพุ่งออกไปทันที แต่พวกที่ตามล่าก็ยังไล่ตามอย่างไม่ลดละ ถนนในซอยที่แคบมากทำให้มิกกี้ขับรถได้ไม่ถนัด เสียงโลหะกระแทกกันดังแสบแก้วหูไปทั่ว เมื่อเห็นว่ารถทั้งสองคันวิ่งเคียงกัน ลูกน้องที่ไล่ตามมา ก็คิดว่าชัยชนะอยู่ในกำมือแล้ว เพราะยังไงนี่ก็เป็นถิ่นของพวกเขา แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าในวินาทีถัดมา รถของมิกกี้จะหายไปจากสายตา ลูกน้องคนนั้นรีบจอดรถลงไปตรวจสอบ โดยไม่รู้เลยว่าในตอนนั้น มิกกี้ได้ถอยรถกลับหลังอย่างแนบเนียน แล้วหนีออกไปตามเส้นทางลับอีกทางอย่างรวดเร็ว หลังจากหนีออกจากลานจอดรถได้สำเร็จ วิกกี้รีบติดต่อกับนักบินชื่อวิกทันที เพื่อเตรียมตัว พาเงินก้อนมหาศาลนี้หนีไปยังเมืองอื่น เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งหมด ที่แท้เขาก็คิดจะวางมือมานานแล้ว หลังงานนี้จบเขาจะเลิกเส้นทางนี้อย่างถาวร ทันทีที่วางสายโทรศัพท์ ความตึงเครียดของมิกกี้จึงค่อยๆคลายลง และตอนนั้นเองเขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดแสนสาหัส ที่แล่นมาจากแขนของเขา ปรากฏว่าในตอนต่อสู้เมื่อครู่ เขาถูกมีดสั้นของคนขับ บาดเข้าโดยไม่รู้ตัว มิกกี้รีบจอดรถข้างทางหวังจะหาผ้าพันแผลมาห้ามเลือด แต่ไม่ทันไรที่เปิดฝากระโปรงหลัง ปากกระบอกปืนสีดำก็เล็งตรงมาที่เขาทันที โชคดีที่มิกกี้ไหวพริบดีมือไวตาไว เขารีบแย่งปืนมาได้ทันที แล้วหมุนปากกระบอกกลับไปอีกทาง แต่พอตั้งสติแล้วมองให้ชัด เขาก็ต้องชะงัก เมื่อว่าในท้ายรถมีผู้หญิงท้องคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ สมองของมิกกี้เหมือนหยุดทำงานไปชั่วขณะ เขาหลุดปากถามว่าเธอมาซ่อนอยู่ที่นี่ทำไม จากคำอธิบายติดๆขัดๆของหญิงคนนั้น มิกกี้ก็ค่อยๆเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่ามีอา แท้จริงแล้วเธอลักลอบเข้าเมืองมา แต่ตัวตนของเธอไม่ธรรมดาเลย เพราะเธอคือภรรยาของบอสมาเฟียเทมโป จากการต้องทนถูกทำร้ายอย่างโหดร้าย มาเป็นเวลานาน ในที่สุดมีอาก็ไม่อาจทนต่อไปได้อีก เธอจึงติดสินบนลูกน้องคนหนึ่ง เพื่อช่วยพาเธอหลบหนี แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าระหว่างหลบหนี เธอกลับขับรถชนเข้ากับรถของมิกกี้ ก่อให้เกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องตามมา แม้มีอาจะแสดงความจริงใจแค่ไหน ความระแวงในใจของมิกกี้ก็ยังไม่ลดลง เขาค้นของทุกอย่างในท้ายรถอย่างละเอียด หลังจากยืนยันได้ว่ามีอาไม่ได้พกอาวุธอันตรายติดตัวมา เขาถึงจะถอนหายใจโล่งออกชั่วคราว ในตอนนั้นมีอายังตั้งสติไม่ทัน หลังผ่านความหวาดกลัว เธอก็อ้อนวอนขอให้เขาพาไปด้วย ตอนแรกมิกกี้ไม่ยอมตกลง เพราะตัวเขาเองก็กำลังหนีเอาตัวรอดอยู่ จะพาภาระติดตัวไปได้อย่างไร ดังนั้นมิกกี้จึงเงียบไม่พูดอะไรสักคำ สตาร์ทรถเตรียมจะขับหนีไปทันที แต่ไม่น่าเชื่อว่ามีอาจะพูดประโยคหนึ่งออกมาจนเขาไม่อาจปฏิเสธได้ เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้ที่โรงเก็บเครื่องบินเลซี นั่นคือเวลาและสถานที่ที่มิกกี้วางแผนไว้สำหรับการหลบหนี ถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูบอสเทมโป ผลลัพธ์จะเลวร้ายเกินกว่าจะจินตนาการได้ เมื่อสถานการณ์บีบคั้นทั้งไปและกลับ มิกกี้จึงจำใจต้องหยุดรถและพามีอาไปด้วย ในเวลาเดียวกันบอสมาเฟียเทมโป ก็ได้รับข่าวว่าไม่ใช่แค่เงินที่หายไป ไม่ใช่แค่เงินเท่านั้นแต่ภรรยาก็หนีตามชายอื่นไปด้วย บอสโกรธสุดขีด เทมโปสั่งประหารคนขับที่ช่วยมีอาหลบหนี ตอนแรกเขายังแข็งปากแข็งคำ ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องอะไร แต่หลังจากถูกทรมานอย่างโหดร้าย คนขับก็ทนไม่ไหว จำใจเปิดเผยทุกอย่างและบอกที่พักที่มีอาวางแผนซ่อนตัว แม้จะบอกทุกสิ่งที่รู้ คนขับก็หนีความตายไม่พ้น เสียงกรีดร้องน่าสยดสยองข้างหู ลูกน้องที่อยู่ใกล้ก็ถึงกับตื่นตกใจ เห็นแล้วว่าเทมโปโหดเหี้ยมเพียงใด ลูกน้องทุกคนเผยความกลัวออกมา เห็นได้ชัดว่ากลวิธีฆ่าไก่ให้ลิงดูใช้ได้ผล อย่างน้อยตอนนี้ ไม่มีใครกล้ากลับใจทรยศเทมโปอีก จากนั้นเทมโปติดต่อมือสังหารผู้ชำนาญบริตสั่งให้ไปถึงโรงแรมก่อนมีอาบริตกำลังทำภารกิจอื่นอยู่ แต่เมื่อได้รับคำสั่ง เขาไม่มีเวลามาไล่ตามเป้าหมาย ตัดสินใจจัดการสามชีวิตในพริบตา แล้วรีบตรงไปยังโรงแรมทันที ในเวลาเดียวกัน มิกกี้ก็กำลังพามีอาไปโรงแรม แต่เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่ามีอาไม่รู้เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเลย แม้กระทั่งผู้ช่วยที่คอยรับเรื่อง ก็เป็นแผนของคนขับคนนั้น แต่เมื่อมิกกี้สอบถาม มีอาก็ยังนิ่งเฉย สำหรับเธอแค่หนีเทมโปได้ วิธีไหนก็ได้ ฟังแบบนั้นมิกกี้ก็ได้แต่เงียบ เพราะอย่างไรในโลกนี้ เราก็ควรเคารพชะตากรรมของผู้อื่น อย่างไรวันพรุ่งนี้ เขาก็จะเอาเงินนี้ไปใช้ ใช้ชีวิตอิสระ อย่างไรต้องสบายใจ จะมาห่วงผู้หญิงคนหนึ่งทำไม ไม่สำคัญ บรรยากาศในรถเงียบลง เมียปิดตาพักสายตา แต่เมื่อมองรอยช้ำบนคอเธอ มิกกี้ก็อดรู้สึกสงสารเล็กน้อยไม่ได้ ไม่นานรถก็ใกล้ถึงบริเวณโรงแรม มิกกี้ระมัดระวังสังเกตรอบตัว เพราะเขาไม่แน่ใจว่าคนขับคนนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ แต่บีคิดว่าความกังวลของเขาเกินจำเป็น มิกกี้จึงทำได้แค่พาเธอไปถึงประตู แม้ในใจจะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง แต่เขาก็ไม่ได้พูดห้าม จนกระทั่งเห็นมีอาเดินเข้าห้อง มิกกี้จึงขับรถออกไป แต่เพียงระยะทางสั้นๆจากเบาะหลังมีเสียงแปลกออกมาเขารีบเบรกทันทีเพื่อตรวจสอบปรากฏว่าเป็นตุ๊กตาผ้าของมีอาที่ตกอยู่เงียบอยู่สักครู่สุดท้ายมิกกี้ตัดสินใจย้อนกลับไปดูฝั่งตรงข้ามมีอากำลังเตรียมพักผ่อนอยู่ดีๆมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นเธอเผลอเปิดออกโดยที่ไม่คิดว่าใครจะบุกเข้าคือคริสมือสังหารมีอาตามสัญชาตญาณพยายามวิ่งหนีแต่ถูกเขาจับคอง่ายดายโชคดีที่เธอตั้งท้องลูกของเทมโปทำให้คริสไม่ฆ่าเธอทันทีตรงนั้นเขาหวดถามมีอาว่ามิกกี้ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนชัดเจนว่าครั้งนี้เป้าหมายไม่ใช่มีอาเพียงคนเดียวแต่ต้องเรียกยกเงินที่หายไปคืนให้เทมโปด้วยทันใดนั้นมิกกี้ก็พุ่งเข้าห้องไม่พูดอะไรดิ่งเข้าต่อสู้กับคริสแต่เมื่อเจอมือสังหารมืออาชีพมิกกี้ชัดเจนว่าเสียเปรียบในสถานการณ์อันตรายถึงชีวิตมีอาจับแจกันฟาดหัวคริสช่วยเขาหนีรอดทันเวลามิกกี้ใช้โอกาสนี้หนีออกไปเห็นเช่นนั้นคริสไล่ตามทันทีไม่ปล่อยแต่เขาไม่รู้ว่ามิกกี้ซ่อนตัวหลังรถใกล้ๆตั้งแต่แรกมองรอบๆไม่เห็นศัตรูเลยคริสจึงไปที่รถตัวเองหยิบปืนกลหนักจากท้ายรถยิงใส่มุมมืดที่คิดว่าอาจซ่อนตัวโชคดีที่มิกกี้ตอบสนองเร็วมากด้วยความว่องไวเขาหลบกระสุนอย่างคล่องแคล่วแต่ร่องรอยของเขาก็ไม่รอดพ้นคริสถือปืนแน่นก้าวย่างเข้าใกล้แต่ต่อมาเขาตะลึงยืนช็อกอยู่กับที่ปรากฏว่ามีอายืนบังหน้ามิกกี้อยู่ตรงหน้าในท่าพร้อมสู้ตายกับคริสจนถึงที่สุดแต่ขณะที่ทั้งสองกำลังยื้อกันเสียงคำรามของเครื่องยนต์รถจากระยะไกลดังเข้ามาใกล้ปรากฏว่าเป็นเทมโปพาเหล่าลูกน้องบุกมาที่มิกกี้อย่างยิ่งใหญ่เขาแทบช็อกหมดสติมิกกี้รีบหลบหลังมีอาเห็นภรรยาตัวเองเสี่ยงชีวิตช่วยคนแปลกหน้าเทมโปรู้สึกขัดใจเหมือนกลืนแมลงเขาขมวดคิ้วสัญญาณให้มีอาตามกลับบ้านอย่าให้ชายผิวขาวคนนั้นหลอกแต่มีอาชี้ปืนตรงไปที่เทมโปประกาศว่าเธอจะไม่กลับบ้านหลังนั้นอีกเด็ดขาดเธอจู่โจมยิงปืนใส่ลูกน้องที่กำลังเข้ามาใกล้อย่างไม่ยั้งเทมโปโกรธจนหน้าแดงแต่คิดถึงว่าเธอกำลังตั้งครรภ์เขาจึงเก็บความโกรธไว้ยังคงขอให้เธอตามกลับบ้านแต่ยังไม่ทันพูดจบมิกกี้ฉวยปืนจากมือมีอายิงใส่เหล่าแก๊งมาเฟียอย่างบ้าคลั่งในความโกลาหลลูกน้องคนสนิทของเทมโปถูกยิงล้มลงมิกกี้ฉวยโอกาสนี้พามีอาเข้ารถแล้วเร่งเครื่องหนีออกจากที่เกิดเหตุเทมโปโกรธจนคลั่งยืนกลางถนนกัดฟันดังกรอดคำรามอย่างไร้หวังโชคดีที่คริสตอบสนองเร็วขับรถไล่ตามอย่างบ้าคลั่งสองคันรถไล่ล่าเบียดกันบนถนนโคลนขรุขระฝุ่นสีทองฟุ้งกระจายทั่วแม้มิกกี้จะขับชำนาญแต่รถเขากลับเก่าเกินไปไม่ช้าคริสก็ตามทันเห็นปากกระบอกปืนตรงมาที่ตัวมิกกี้รีบคิดแผนใหม่ทันทีเขาดึงมีอาที่นั่งหลังมาบังหน้าคริสเห็นดังนั้นจึงลดปืนลงแต่เขาก็ไม่ได้จะยอมง่ายๆค่อยๆลดความเร็วแล้วพุ่งชนรถมิกกี้ถูกบังคับให้หยุดเสียงเบรกดังจนแก้วหูแทบแตกฝุ่นควันฟุ้งบดบังทัศนวิสัยมิกกี้ยังไม่ทันตั้งตัวคริสก็พุ่งเข้ามาอย่างดุดันทั้งสองปะทะกันเป็นการต่อสู้ชีวิตและตายในพื้นที่แคบของห้องขับรถโชคดีในยามคับขันมีอาช่วยอีกครั้งช่วยมิกกี้มีเวลาหายใจทันทีหลังจากนั้นเขากดคันเร่งชนคริสออกจากรถคิดว่าหายใจโล่งแล้วแต่มีอาเริ่มมีอาการเสียงแท้งทำมิกกี้น่าเครียดทันทีเขาเตรียมสตาร์ทรถพาไปโรงพยาบาลแต่แล้วรถของเทมโปล่ำมาแล้วไม่ทันคิดมากมิกกี้รีบประคองมีอาวิ่งไปที่รถที่คริสเพิ่งขับมาภาพนี้ตกตาเทมโปทันทีเขาสั่งให้คนขับเร่งความเร็วเขาต้องฆ่ามิกกี้ด้วยมือเองไม่รู้ชะตาฟ้าแต่ทันใดนั้นมิกกี้ดึงปืนกลหนักออกจากท้ายรถแต่ดูสภาพลำบากของเขาเห็นได้ชัดว่าไม่คุ้นเคยกับน้ำหนักของของเล่นยักษ์ย้ายนี้ต้องขอความช่วยเหลือจากมีอาเขาถึงจะประคองปืนไว้ได้ ตอนนี้สุดทางแล้ว มิกกี้ทนแรงถีบอันมหาศาล กดยิงใส่รถของเทมโปต่อเนื่อง ไม่น่าเชื่อหลังไม่กี่นัด เขายิงถูกถังน้ำมันรถระเบิด ไฟลุกพุ่ง ช่วงที่เทมโปยังตื่นตัวไม่ทัน มิกกี้รีบลากมีอาเข้ารถหนีออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เห็นควันฝุ่นพวยพุ่งตามหลัง ความแค้นในสายตาเทมโปยิ่งเข้มข้น แต่เพราะรถเสีย เขาได้แค่ยืนกับลูกน้อง ติดกับอยู่กับที่ แต่ไม่คาดคิดว่า ในขณะนี้ภายในกลุ่มเกิดการทะเลาะอย่างรุนแรง เกี่ยวกับว่าควรปล่อยมือกับมีอาหรือไม่ เทมโปคิดว่าเธอคือภรรยาและลูกของเขา โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่สามารถตัดสินใจฆ่าได้ แต่ลูกน้องกลับโกรธจัด กล่าวว่าการกระทำของมีอาเป็นการทรยศอย่างชัดเจน และองค์กรไม่สามารถให้อภัยคนแบบนี้ได้ ทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันไม่หยุด จนในความโกรธแทบจะลงมือทำร้ายกัน จนกระทั่งเทมโปใช้ท่าทีเด็ดขาดยุติการสนทนา ลูกน้องถึงยอมปากเงียบ ในเหตุการณ์อีกด้านหนึ่ง มิกกี้พามีอาไปที่คลินิกใกล้ๆที่นี่มีอุปกรณ์พื้นฐาน แพทย์ทำได้แค่ตรวจเบื้องต้น เห็นสีหน้าซีดเผือดของมีอา มิกกี้ก็ยิ่งใจหาย ระหว่างรอ เขาติดต่อผู้ช่วยวิก แจ้งว่าจะพาอีกหนึ่งคนไปด้วย และสัญญาจะจ่ายเพิ่ม วิกยินดีรับทันที เพราะไม่มีใครปฏิเสธเงินที่ได้ถึงมือ ตอนนี้แพทย์ตรวจเสร็จเรียบร้อย โชคดีที่ทั้งมีอาและลูกปลอดภัย ก้อนหินในใจมิกกี้จึงคลายลง หลังจากนั้นเขาทำตามคำแนะนำแพทย์ พามีอาไปพักในห้อง รอให้อาการคงที่ก่อนออกเดินทางต่อ หลังจากการหลบหนีสุดระทึกหลายครั้ง มีอายิ่งเชื่อใจมิกกี้มากขึ้น เธอถามเขาทำไมถึงไปขโมยเงินก้อนโตแบบนั้น มิกกี้ตอบว่าอยากเกษียณเร็ว จึงต้องใช้เงินนี้เพื่อชีวิตบั้นปลาย เมื่อรู้ว่าเขาไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายอื่น มีอาก็วางใจกลับห้องพัก มิกกี้สังเกตรอบตัวอย่างรวดเร็ว ซ่อนถุงเงินสดในลิ้นชักพยาบาล แล้วถือเงินทอนออกจากโรงพยาบาล เตรียมซื้ออาหารร้อนให้มีอา แต่พอขึ้นรถก็พบรถกระบะน่าสงสัย แล่นผ่านมา สัญญาณเตือนในใจมิกกี้ดังขึ้นทันที ปรากฏว่าในเส้นทางไปร้านสะดวกซื้อ รถกระบะนั้นตามติดไม่ห่าง แต่แปลกตรง ทุกครั้งที่เขาขับช้าเพื่อตรวจสอบ แต่รถคันนั้นกลับเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง ยิ่งเป็นแบบนี้มิกกี้ก็ยิ่งรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล แย่ไปกว่านั้นตอนที่มิกกี้ถืออาหาร เดินออกมาจากร้าน รถตำรวจคันหนึ่งก็พุ่งมาขวางเขาไว้กระทันหัน ที่แท้บาดแผล บนแขนของเขาไปสะดุดตาพวกตำรวจเข้า มิกกี้รีบแต่งเรื่องขึ้นมาทันทีว่าตอนเล่นกับเพื่อนเผลอถูกลูกดอกของเล่นเฉี่ยวเข้า ตำรวจสองนายมองหน้ากัน เห็นได้ชัดว่าไม่เชื่อคำโกหกนี้เลย แต่ในจังหวะนั้นเอง วิทยุตำรวจก็มีแจ้งเหตุคดีใหม่เข้ามา ทั้งสองจึงปล่อยมิกกี้ไว้ตรงนั้นแล้วรีบจากไป ทันทีที่ตำรวจลับตา มิกกี้ก็ขับรถกลับไปที่คลินิกทันที แต่ไม่คาดคิดเลยว่า หน้าประตูจะมีรถกระบะลึกลับคันนั้นจอดอยู่ มิกกี้มองสำรวจอย่างระแวดระวัง ในใจก็ยิ่งรู้สึกกระวนกระวายไม่สบายใจ เขาไม่รีบเข้าไปในคลินิกทันที ตั้งใจจะจุดบุหรี่เพื่อเรียบเรียงความคิด แต่ในวินาทีถัดมาบริเวณต้นคอของเขา ก็โดนฟาดด้วยกระบองไฟฟ้าอย่างจัง ด้านหลังเขาคือชายแปลกหน้าสองคน ที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ในเวลาเดียวกันนั้น นักฆ่าชื่อคริสก็ฟื้นขึ้นจากอาการหมดสติในที่สุด เขาฝืนลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซออกไปยังถนนใหญ่ โดยไม่คาดคิดว่าจะไปเจอกับตำรวจสายตรวจพอดี เห็นว่าเขาได้รับบาดเจ็บ ตำรวจจึงรีบเข้าไปถามไถ่ว่าต้องการความช่วยเหลือไหม แต่คำพูดยังไม่ทันจบคริสก็ชักปืนออกมาแล้วยิงทันทีหลังจากยิงตำรวจล้มลงด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวเขาก็ปล้นรถแล้วขับหนีไปอย่างไม่สะทกสะท้านในจังหวะนั้นวิทยุสื่อสารในรถตำรวจก็มีเสียงของตำรวจนายอื่นดังขึ้นรายงานว่าพบชายผิวขาวต้องสงสัยอยู่ทางตอนใต้ของแซกตันคริสได้ยินแล้วก็เริ่มวางแผนในใจทันทีเขาสตาร์ทรถพุ่งตรงไปยังจุดนั้นอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันมิกกี้ก็ค่อยๆฟื้นสติขึ้นมาและรู้ตัวว่าถูกมัดแน่นอยู่ภายในห้องรักษาทั้งมีอาและคุณหมอก็ถูกจับตัวไว้เช่นกันโจรที่อยู่ตรงหน้าจ้องมองเขาด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรเอาเสียเลยพร้อมประกาศว่ามันรู้ดีว่ามิกกี้กำลังหลบหนีใครบางคนซึ่งแท้จริงแล้วคือเทมโปที่เป็นคนปล่อยข่าวตั้งค่าหัวด้วยเงินรางวัลมหาศาลเพื่อเอาหัวของมิกกี้แต่สำหรับอาชญากรประเภทกล้าได้กล้าเสียแบบนี้การเดิมพันชีวิตเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสองคนนี้ไม่ได้ต้องการแค่เงินรางวัลแต่ยังคิดจะฮุบเงินสดทั้งหมดที่มิกกี้มีติดตัวไปด้วยทว่าไม่ว่าโจรจะคาดคั้นแค่ไหนมิกกี้ก็ยังกัดฟันเงียบไม่ยอมปริปากอาศัยจังหวะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังยื้อกันเขาใช้มีดเล่มเล็กที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้อค่อยๆตัดเทปกาวที่มัดมือของตัวเองแต่ก่อนที่เขาจะหลุดพ้นได้โจรก็หมดความอดทนเสียก่อนมันยกปืนขึ้นแล้วยิงใส่ร่างของคุณหมอที่อยู่ข้างๆทันทีเมื่อเห็นภาพตรงหน้ามิกกี้ก็ตระหนักได้ว่าการเผชิญหน้าตรงๆกับพวกไม่กลัวตายไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเลยเขาจึงจำใจบอกตำแหน่งซ่อนเงินออกไปหลังได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วไอ้หัวโล้นก็ลุกขึ้นไปหาเงินทันทีเหลือไว้เพียงไอ้ผอมผมยาวคอยเฝ้าอยู่เจ้าคนนี้เป็นพวกขี้ขลาดไม่กล้าทำเรื่องใหญ่ทันทีที่หัวหน้าออกไปมันก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเตรียมรายงานสถานการณ์ให้เทมโปเมื่อเห็นโอกาสนี้มิกกี้ก็เร่งเมือกรีดเทปกาวให้เร็วขึ้นสายตาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของไอ้ผมยาวเขาสังเกตได้ว่ามันเป็นคนขี้กลัวและยิ่งกลัวการลงมือฆ่าคนจริงๆดังนั้นทันทีที่ไอ้ผมยาววางสายมิกกี้ก็รีบเร่งให้มันไปช่วยคุณหมอทันทีไม่อย่างนั้นเธออาจไม่รอดไอ้ผมยาวได้ยินก็แตกตื่นรีบพุ่งเข้าไปหวังจะช่วยคนในเสี้ยววินาทีอันรวดเร็วนั้นมิกกี้ออกแรงตัดเทปกาวที่มือจนขาดสนิทก่อนจะรีบคว้าคอไอ้ผมยาวไว้แน่นจนมันสลบไปในที่สุดจากนั้นเขาจึงปล่อยมือลุกขึ้นไปแก้มัดให้มีอาโชคยังดีที่คุณหมอยังไม่ถึงขั้นอันตรายถึงชีวิตมีอารีบพาเธอไปยังที่ปลอดภัยก่อนจะย้อนกลับมาตามหามิกกี้ตอนนี้มิกกี้พุ่งเข้าไปเปิดฉากต่อสู้ดุเดือดกับไอ้หัวโล้นทั้งสองเสี่ยงชีวิตแย่งชิงถุงเงินสดแต่ไม่น่าเชื่อว่าเพียงไม่กี่กระบวนท่ามิกกี้ก็โดนซัดจนแทบหมดสภาพจนกระทั่งมีอายิงปืนขึ้นมาไอ้หัวโล้นถึงถูกบีบให้ถอยหนีแต่แค่คิดว่าเงินสดนับล้านดอลลาร์อาจถูกคนอื่นฉกไปมิกกี้ก็ไม่สนความเจ็บปวดในร่างกายอีกต่อไปเขาคว้าปืนจากมือมีอาแล้ววิ่งไล่ตามแต่พอวิ่งข้ามไปได้สองถนนระยะห่างกับไอ้หัวโล้นกลับยิ่งไกลออกไปมิกกี้ตัดสินใจยกปืนยิงออกไปหลายนัดแต่น่าเสียดายที่ยังจัดการอีกฝ่ายไม่ได้มิกกี้แน่นอนว่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขากัดฟันเร่งฝีเท้าไล่ตามต่อไปแต่ไม่คาดคิดไอ้หัวโล้นกลับโบกรถคันหนึ่งกลางถนนได้เห็นแบบนั้นมิกกี้ก็แทบช็อกถ้าปล่อยให้มันหนีไปได้ความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมาจะไม่สูญเปล่าทั้งหมดหรือคิดได้ดังนั้นมิกกี้ก็เร่งความเร็วทันทีทุ่มแรงทั้งหมดที่มีไล่ตามรถคันนั้นไป ในจังหวะที่เขาใกล้หมดแรงรถคันนั้นกลับค่อยๆชะลอและหยุดลงมิกกี้ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขาถือปืนแล้วค่อยๆเข้าไปอย่างระมัดระวังตอนนั้นเองถึงได้ว่าไอ้หัวโล้นถูกยิงเข้าที่หน้าอกและเสียชีวิตคาพวงมาลัยไปแล้วเห็นดังนั้นมิกกี้ก็ไม่กล้าอยู่ต่อเขารีบก้มตัวหยิบถุงเงินกลับมาจากนั้นลากศพออกไปแล้วขึ้นนั่งที่เบาะคนขับเหยียบคันเร่งกลับไปที่คลินิกเพื่อรับมีอาแล้วหนีไปด้วยกันทว่าลึกๆในใจเขายังคงรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูกขณะเดียวกันในอีกด้านหนึ่งของเหตุการณ์มีอากำลังเก็บยาที่อาจจำเป็นต้องใช้จู่ๆจากด้านหลังก็มีเสียงคุ้นเคยดังขึ้นปรากฏว่าลูกน้องของเทมโปตามมาถึงที่นี่แล้วแม้มีอาจะไหวตัวเร็วมากแต่สุดท้ายเธอก็ถูกพวกลูกน้องที่ดักรออยู่หน้าประตูจับตัวไปเมื่อมิกกี้กลับมาถึงคลินิกมีอาถูกจับยัดขึ้นรถของเทมโปไปแล้วเขาทำได้เพียงหลบซ่อนอยู่ในเงามืดอดทนรอจังหวะที่เหมาะสมเขาไม่รู้เลยว่าในตอนนี้ภายในรถเทมโปเริ่มใช้ไพ่ตายด้านความรู้สึกเขาขอให้มีอาเชื่อใจเขาอีกสักครั้งเพื่อที่ทั้งสองจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งมีอาดูเหมือนจะเริ่มหวั่นไหวแววตาของเธอเผยความคาดหวังที่ไม่สมจริงแต่แล้วในวินาทีถัดมาเทมโปกลับบีบถามทันทีว่ามิกกี้กับถุงเงินอยู่ที่ไหนหัวใจของมีอาเย็นวาบลงในทันทีเธอยืนยันว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังเผชิญหน้ามิกกี้ก็เริ่มตรวจดูปืนในมือและพบว่ากระสุนหมดเกลี้ยงสีหน้าของเขาเคร่งเครียดขึ้นมาทันทีถึงขั้นคิดจะเอาชีวิตเข้าแลกบุกเข้าไปสู้ตายสักตั้งแต่ไม่น่าเชื่อว่าจากที่ไกลออกไปจะมีเสียงไซเรนตำรวจดังลั่นขบวนรถตำรวจพุ่งตรงมาทางคลินิกเห็นแบบนั้นเทมโปจำใจต้องเปิดประตูลงจากรถแสร้งทำเป็นให้ความร่วมมือเพื่อรับมือกับตำรวจเขาไม่รู้เลยว่าในตอนนั้นมีอาได้แอบขโมยกุญแจรถไปแล้วก่อนจะรีบสลับเข้าไปนั่งที่เบาะคนขับมิกกี้เห็นเขาก็รีบส่งสัญญาณให้เธอแต่มีอากลับพยายามอยู่พักใหญ่ก็ยังติดต่อกันไม่ได้จนกระทั่งเธอเผลอเหลือบมองไปด้านข้างถึงได้เห็นมิกกี้ซ่อนตัวอยู่ตรงมุมกำแพงขณะที่เธอกำลังจะขับรถเข้าไปช่วยเทมโปกลับหมดความอดทนลงเสียแล้วเขายิงเปิดฉากสู้กับตำรวจโดยตรงหลังเสียงปืนกระหน่ำดังสนั่นตำรวจสามนายถูกยิงล้มลงทั้งหมดในจังหวะนั้นเองรถตำรวจอีกคันก็เปิดไซเรนพุ่งเข้ามาตำรวจที่ยังมีลมหายใจคิดว่ากำลังเสริมมาถึงแล้วแต่คนที่ก้าวลงจากรถกลับเป็นคริสเทมโปเห็นดังนั้นก็ถอนหายใจโล่งอกเขาเดินเข้าไปหมายจะปิดฉากตำรวจที่ใกล้ตายอาศัยเสียงปืนกลบเกลื่อนมิกกี้พุ่งสุดตัวไปที่ข้างรถรีบเปิดประตูจะกระโดดขึ้นเบาะหลังแต่ไม่คาดคิดว่าจะมีลูกกระสุนพุ่งมาอย่างกระทันหันปรากฏว่าลูกน้องของเทมโปได้การเคลื่อนไหวของเขาแล้วโชคดีที่เมียไหวตัวเร็วมากทันทีที่มิกกี้ขึ้นรถเธอก็เหยียบคันเร่งพุ่งออกไปแม้กระสุนจะกระหน่ำใส่ตัวรถไม่หยุดเธอก็ไม่หันกลับไปมองอีกเทมโปโกรธจนคลุ้มคลั่งออกคำสั่งไล่ล่าพวกเขาให้ได้ราวกับว่าการไล่ล่าระทึกขวัญได้เริ่มขึ้นท่ามกลางความมืดรถสองคันพุ่งทะยานอย่างบ้าคลั่งบนถนนในขณะนั้นมิกกี้ติดต่อไปหาวิกขอให้เขาเตรียมเครื่องบินไว้พร้อมรอคำสั่งจนกระทั่งฟ้าสางพวกเขาจึงบุกเข้าไปยังสนามบินแห่งหนึ่งได้ที่นี่ชัดเจนว่าเป็นจุดถอนตัวที่มิกกี้วางแผนไว้ล่วงหน้าเขายื่นถุงเงินให้มีอากำชับให้เธอขับรถมุ่งหน้าไปทางเหนือบิดกำลังรออยู่ห่างออกไปห้ากิโลเมตรส่วนเขาจะอยู่ถ่วงเวลาพวกของเทมโปเพื่อเปิดโอกาสให้เธอหนีไปได้พอได้ยินแบบนั้นดวงตามีอาก็แดงก่ำเธอยัดตุ๊กตาเล็กๆใส่มือของเขามิกกี้ไม่พูดอะไรเพิ่มเติมรีบหักพวงมาลัยพุ่งออกจากลานโล่งทันทีแต่ทว่ามิกกี้ยังประเมินความสามารถในการไล่ล่าของเทมโปต่ำไปจากรอยล้อรถบนพื้นเทมโปก็ระบุทิศทางหลบหนีของมีอาได้อย่างรวดเร็วเขาส่งสัญญาณให้มือสังหารคริสอยู่จัดการมิกกี้ส่วนตัวเองก็ไล่ตามมีอาต่อไป มิกกี้รับรู้ถึงความผิดปกติทันที เขาตั้งใจจะขับรถไล่ตามเทมโป แต่กระสุนลูกหนึ่งพุ่งเฉียดผ่านไป คริสยิงเตือนเพื่อข่มขวัญ มิกกี้รีบหาที่กำบัง อาศัยซากเครื่องบินเก่าที่พังระเกะระกะในลานสนามบินเพื่อหลบการไล่ล่า จากนั้นเขาโผล่ออกมาโจมตีมือสังหารที่แยกเดี่ยว ตั้งใจล่อให้มันเข้าใกล้เครื่องบินเก่าลำหนึ่ง ซึ่งยังเชื่อมต่อกับถังเชื้อเพลิงอยู่ เมื่อคริสกับลูกน้องบุกเข้ามาใกล้ มิกกี้ก็โผล่ออกมาอย่างกระทันหัน เล็งไปที่ถังเชื้อเพลิงแล้วเหนี่ยวไก เสียงระเบิดดังสนั่นฟ้าสะเทือนดิน กลุ่มมือสังหารถูกเปลวไฟกลืนหายไปในพริบตา ตอนนี้ในลานสนามบินเหลือเพียงคริสกับมิกกี้ เตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าระหว่างลูกผู้ชาย แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าแท้จริงแล้วมิกกี้แค่สร้างควันบังตา หลังจากข่มคริสได้สำเร็จ เขารีบเปิดประตูรถหวังจะหนีทันที แต่พลังของทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันมากเกินไป สุดท้ายมิกกี้ก็ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตาย เขาจับจังหวะได้อย่างแม่นยำ ใช้ที่ตัดเล็บกรีดเข้าที่ลำคอ ด้วยวิธีนี้เองเขาถึงรอดชีวิตมาได้อย่างฉิวเฉียด คริสแค่นเสียงดูแคลน คิดว่ามิกกี้ก็มีแค่นั้นเอง แต่ใครจะคาดคิดว่าในจังหวะนั้นเอง รถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงสุด ชนกระเด็นไปทั้งตัว เมื่อเห็นว่าคริสหมดสภาพไร้ความสามารถ มิกกี้ถึงได้ถอนหายใจโล่งอก ขณะนั้นเองมีอา ก็เห็นเครื่องบินสนับสนุน บินวนอยู่เหนือศีรษะ เธอลดกระจกลงเพื่อส่งสัญญาณ โดยไม่ทันสังเกตว่ารถของเทมโปไล่ตามมาทันแล้วในมือเขาถือมีดสั้น สายตาโหดเหี้ยมราวกับจะกลืนกินเธอทั้งเป็น ชัดเจนว่าเขาต้องการปลิดชีพทั้งมีอาและลูกของเธอ โชคดีว่าในวินาทีที่ความเป็นความตายแขวนอยู่บนเส้นด้าย รถของมิกกี้พุ่งชนจากด้านหลังอย่างแรง ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้ชั่วคราว แต่ในวินาทีถัดมาลูกน้องของเทมโปก็กราดยิงอย่างดุเดือดบังคับให้มิกกี้ต้องหยุดรถ ตามสัญญาณของเทมโป ลูกน้องคนนั้นค่อยๆเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง แต่พอเปิดประตูห้องคนขับ กลับพบว่าภายในว่างเปล่า ยังไม่ทันได้ตั้งตัว มิกกี้ก็อ้อมไปด้านหลังรถ ซัดหมัดหนักใส่หน้าเขาอย่างจัง หมัดกระหน่ำราวกับฝนถล่ม จนลูกน้องคนนั้นหมดแรงต่อต้าน ทว่าทันทีที่มิกกี้จะพุ่งไปหยิบปืนที่ตกอยู่บนพื้น เทมโปก็ตะโกนลั่นสั่งให้เขาหยุด มิกกี้หันไปตามเสียงนั้น เห็นเทมโปเอามีดจ่อคอมีอาอยู่ พร้อมตะโกนถามถึงที่อยู่ของถุงเงิน มิกกี้เดินเข้าไปอย่างสงบ และยื่นเงื่อนไขของตัวเองออกมา ถ้าเทมโปอยากได้เงินคืน ก็สู้กับเขาแบบยุติธรรมสักครั้ง ใครชนะคนนั้นเอาเงินไป ทันทีที่พูดจบ เทมโปก็ผลักมีอาออกไปทิ้งมีดและปืนในมือ เตรียมเผชิญหน้ากับมิกกี้แบบลูกผู้ชาย ผลลัพธ์แทบไม่ต้องเดาทักษะของมิกกี้ ไม่อาจต่อกรกับเทมโปได้เลย มีอาเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งไปที่รถ ตั้งใจจะหยิบปืนบนพื้นมาช่วย แต่เธอกลับถูกลูกน้องของเทมโปบีบคอเอาไว้ อากาศในปอดค่อยๆหมดลง มีอาฝืนดิ้นรนสุดชีวิต ไม่คาดคิดว่าจะเอื้อมไปโดนปืนนั่นเข้า วินาทีถัดมาเสียงปืนก็ดังขึ้น ลูกน้องคนนั้นล้มลงทันที ในเวลาเดียวกันเสียงปืนก็ทำให้เทมโปสะดุ้ง ขณะที่เขากำลังกดมิกกี้ลงกับพื้นแล้วซัดไม่ยั้ง เขารีบหยุดมือแล้วลุกขึ้นยืน พยายามใช้ความผูกพันในอดีตเกลี้ยกล่อมเธอ มีอาลดปืนลง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ มีอาก็ตัดสินใจเหนี่ยวไกอย่างเด็ดขาด เทมโปกุมอกทรุดเข่าลงกับพื้นด้วยสีหน้าไม่อยากเชื่อ เสียงกระสุนแหวกอากาศดังขึ้นอีกครั้ง เทมโปล้มลงแน่นิ่งสิ้นใจในที่สุด มีอารีบเข้าไปพยุงมิกกี้ขึ้นมา ในจังหวะนั้นเองเครื่องบินสนับสนุนก็บินผ่านเหนือศีรษะ มิกกี้นำเครื่องลงจอดบนรันเวย์ตามสัญญาณนำทาง ก่อนจะขึ้นเครื่องบิน มิกกี้หยิบถุงเงินจากในรถแล้วยัดใส่มือมีอา บอกให้เธอเก็บไว้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ส่วนเขาเลือกจะอยู่ต่อเพื่อจัดการปัญหาที่เหลือ ซึ่งเทมโปทิ้งเอาไว้ มีอาปฏิเสธตามสัญชาตญาณเพราะเงินก้อนนี้คือสิ่งที่มิกกี้เอาชีวิตเข้าแลกมาแต่ท่าทีของเขาแน่วแน่ไม่เปลี่ยนเธอจึงกล่าวขอบคุณจากใจจริงต่อชายผู้ปกป้องเธอมาตลอดทางก่อนจะจากกันมีอาอดไม่ได้ที่จะถามชื่อจริงของมิกกี้ในจังหวะนั้นเองใบพัดเครื่องบินก็เริ่มหมุนคำตอบของมิกกี้ถูกกลบไปด้วยเสียงดังสนั่นแต่ถึงอย่างนั้นมีอาก็รู้สึกพอใจแล้วบางทีทั้งชีวิตนี้พวกเขาอาจไม่ได้พบกันอีกแต่ประสบการณ์ครั้งนี้ก็มากพอให้เธอจดจำไปตลอดชีวิตขณะที่มิกกี้นั่งอยู่ในรถมองตามเครื่องบินที่ค่อยๆลับหายไปสุดขอบฟ้าและนี่ก็คือจุดจบของภาพยนตร์เรื่องนี้คุณค่าของภาพยนตร์อยู่ที่ชื่อเสียงส่วนคุณค่าของการรีวิวอยู่ที่ความรู้สึกของผู้ชมเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมคุณคิดอย่างไรกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยครับ